สบายดีตอนเช้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ช่องบ้านนาพาเพลินจะพาทุกคนไป เลาะชมบรรยากาศของหมู่บ้านอยู่เขตชนบทอยู่ในลาวเนาะ ว่าบรรยากาศจะเป็นจั่งใด ตอนนี้แม่นบรรยากาศตอนเช้าๆเราตื่นมา หลังจากที่เมื่อคืนนี้พวกเรา ไปร่วมงานบุญนำเขาเจ้าอยู่วัดอยู่วัดของบ้านเพิ่นนี่เป็น ซานเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าซาน เพิ่นจะเฮ็ดขึ้นเวลาที่เฮือนเพิ่นจะมีงานหรือว่ามีบุญ ตามที่สอบถามกับเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่า เวลามีมีมีบุญหรือว่ามีงานแล้วเพิ่นจะเฮ็ดซานขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเวลาเพิ่นฆ่างัวล้มงัวเนาะเพิ่นจะเอาซี้นนี่ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิงนี้ ข้อยก็ถามว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอยู่เรือนครัวเพิ่นว่า ประเพณีหรือว่า culture ของบ้านเพิ่นหั้นเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เพิ่นว่า เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เอาซี้นเอาหยังคนขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่เทิงนี่นะแซวแซวเต็ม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 อยู่ เพิ่นว่าประเพณีบ้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ แต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่ย่าพุ่นละเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบนี้ และหลังจากจบงานบัดนี้ เพิ่นก็สิม้าง นั่นหมายความว่า ถ้าเฮือนใดสิมีงานแล้วเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบนี้ขึ้นมาเฮ็ดเคิ้นว่าซาน หรือว่าห้าง เพิ่นเอิ้นว่าห้าง อันนี้เพิ่นหากะ เคิ้นว่าหากะแล้วงานก็เลยว่า ยังอยู่นี่เพิ่นกำลังสิ ม้างแหละ อีกบ่โดนเพิ่นก็สิม้าง อันนี้ภาพแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเลยเนาะเฮือนหลังนี้นี่ อยู่ในรูปทรงของแบบดั้งเดิมได้นี่ เพราะว่ามุงด้วยไม้ เออ เพื่อประชาชนเขตนี้เขาเจ้าก็อยู่กันแบบเรียบง่าย อยู่กันแบบสบายสบาย หลังนี้มันเป็นหลังเก่าแก่เลยได้นี่ แต่ว่าเพิ่นน่าจะบ่ได้อยู่แล้ว นี่ ตัวนี้เป็นรูปทรงเก่าเลยตัวนี้ โอ้ เสา บักใหญ่บักใหญ่เลยเสาเฮือนเพิ่น พากันลงสบาทเนาะ เป็นได้เมื่อคืนนี่ม่วนบ่ อยู่จนเลิกเนาะ เพิ่นกำลังลงใส่บาตรตอนเช้าเด้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ อ่า เป็นงานบุญ และตอนเช้าเขาเจ้าก็สิมีพิธีใส่บาตร คนกำลังลงแซวแซวอยู่ สวัสดีตอนเช้า
จ้าสบายดี
เตรียมลงใส่บาตรเนาะ เออ เมื่อคืนนี่ก็ลงบ่ลงมาบุญบ่ ลำวงโอ้ยนอน จุดนี้ก็แม่นร้านค้าประจำบ้านเลย <laughs> อันนี้อันนี้บ่แม่นเซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้แม่นเซเว่นเอท อ่าเป็นร้านค้าของอะไร หมู่บ้านเลยได้นี่เป็นร้านค้าน้อยๆแต่ว่าโอ้เครื่องหลายเลย มีขายทุกอย่างเนาะ
แม่น
<laughs> ร้านค้านี่มีขายทุกอย่าง วัดเพิ่นนี่ก็ใหญ่อยู่เนาะ ใหญ่กว้างขวางอยู่เด้ สบายดีบ่าวพร
สบายดี
เป็นไงเมื่อคืนนี้
โอ้
บ่าวพรเป็น เจ ดี
เออเป็นวายเป็นดีเจพี่น้องดีเจจำเป็นพี่น้องเลย
เป็นดีเจจำเป็นเนาะ
แม่นแม่นจำเป็น
บ่าวพรใส่ สุดเยกเลยเมื่อคืนนี้
แม่นพี่น้องแม่น
ดีเจจำเป็น
ดีเจจำเป็นพี่น้องมาร่วมงานเพิ่นก็เลยว่าจัดให้เพิ่นซะ
<laughs> พิธีใส่บาตรอยู่เขตนอกเนาะอยู่เขตชนชนบทก็อาจจะบ่หรูหราคือในเมืองแต่ว่าก็ บรรยากาศก็อบอุ่นนะ สบายดี มาใส่บาตร เมื่อคืนนี่มาแดนนาห้านเนาะเมื่อคืน <laughs> ปะสิอายวันนี้พัน เมื่อคืนนี้ได้สะคือว่าแวบแวบแวบอยู่
เออย่ามือเฮาเป็นคนให้สร้าง
ผู้สาวเพิ่นมาเพิ่นลงมาใส่บาตร
สง
สาวบ้าน
เออมีมีแต่ผู้งามๆเนาะ
บ่มีว่างบ่มีเว้นเป็น
มีแต่ผู้เป็นตาแพง ตอนเช้าแล้วเพิ่นสิอายเด้อคันกลางคืนแล้วเพิ่นบ่อาย
พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันแล้วเนาะวัดว่าอาราม
กลางคืนแล้วเพิ่นเต้นกระจุยกระจายเลย
น้ำพ่อน้ำแม่น้ำลูกน้ำหลานน้ำหยาด
คันกลางเว้นแล้วเพิ่นสิอายๆหน่อยหนึ่ง
เจปาร์ตี้
เออคันกลางคืนนี่ป้าโตจัดเต็ม
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนหมดทุกผู้ทุกคน
ให้ถ่ายน้ำแหน่หน่อยหนึ่ง ให้ถ่ายรูปน้ำหนึ่งกว่าหน่อยหนึ่ง
อ่า
อ่าถ่าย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 
เอ๊ะแต่มาลอกมาลอกบ้านเลย
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
รวมกันรวมกัน
เข้าไปเข้าไปเป็นสี่ ที่แบ่งให้
เออเข้าไปเข้าไป
เอ้ยกยา
นางสาวลาวประจำปี สองพันยี่สิบสี่ อากันใจเด้อ เอา มันจึงงามมันจึงงามกันใจก่อนจักสองนาที
อ่า
อ่ะเด้อเด้อเด้อสาม
อ่าซิดซิดซิดเข้าไปซิดเข้าไป
สิ้นในหน่อยสิ้นในหน่อย
หนึ่ง
เอากันใจกันใจ
สอง
แล้วเราบอกกัน
ยังยังขึ้นเห็นภาพหน้าเจ๊ มามา มาซิดเข้าไป
เป็นดีเจเลย